ความนอบน้อมไม่ได้ทำให้ใครดูต่ำแต่ทำให้สูงขึ้นโดยไม่ต้องพูด เคยไหมคะเราพบใครสักคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจ เพราะว่าเขาให้เกียรติเราไม่ว่าเราจะเป็นใคร บางคนชอบให้เกียรติเฉพาะคนที่เหนือกว่าค่ะ แต่ก็ลืมไปว่าความจริงใจอ่ะมันวัดกันที่การปฏิบัติต่อคนที่ไม่มีผลประโยชน์กับเราเลย คนที่ให้เกียรติทุกคนคือคนที่มีคุณค่ามากที่สุดในใจใครหลาย ๆ คนค่ะ โดยที่ไม่ต้องพยายามทำตัวสูงส่งอะไรก็ได้ เพราะมนุษย์ทุกคนนะคะล้วนต้องการความเคารพไม่ใช่ความสงสาร และถ้าคุณอยากเป็นคนที่ใครๆก็รักและไว้ใจ ก็ให้เริ่มจากการที่ให้เกียรติทุกคน แม้คนคนนั้นไม่มีอะไรให้คุณเลยก็ตาม เกียรติเนี่ยไม่ได้ซื้อได้แต่ให้กันได้ทุกวันค่ะ